จะบอกเหตุให้งงคือวิธีเก่าฟังเอาไว้เริ่มตัวบนน้อยกว่าล่างหักล่างลงไปหนึ่งใช้คู่สิบตัวล่างสิพาไปบวกกับตัวบนตัวบนน้อยกว่าล่างหักล่างลงไปหนึ่งใช้คู่สิบตัวล่างสิพาไปบวกกับตัวบนเย่ได้ไหม ขอสัญญา จะบอกเหตุให้งงคือวิธีเก่าฟังเอาไว้ ตัวบนน้อยกว่าล่างหักหน้าลงไปหนึ่งใช้คู่สิบตัวล่างสิพาไปบวกกับตัวบน ตัวบนน้อยกว่าล่างหักหน้าลงไปหนึ่งใช้คู่สิบตัวล่างสิพาไปบวกกับตัวบน โอเคได้ยังมาหลังจากที่เราร้องเพลงเสร็จแล้วเอามาทดสอบคู่สิบก่อนยืดตัวต้อง เริ่มนะคะครูพูด1จำนวนนักเรียนพูดอีก1จำนวนที่รวมกันแล้วได้10เริ่ม5 8 2 9 1 4 6มีคนช้ามีคนช้า3 7 4 6 5 5 7 3 9 1 8 มาดูวิธีการบ้างทีนี้มาเลยนะคะ ยกตัวอย่างข้อแรกร้องเพลงได้คู่สิบก็ได้แล้ว เราเอามันมาใช้อย่างจริงจังบ้างสิมาเริ่ม7 ลบ 9ร้องเพลงค่ะ ตัวบนน้อยกว่าล่างทำไง หักหน้าลงไปหนึ่งใช้คู่สิบตัวล่างที่พาไปบวกกับตัวบน พอคู่สิบตัวล่างคือ คู่สิบของ9คือ1 1เอาไปบวก7ได้8โอเคแล้วยัง
1 7
ต่อไปมาดู2กับ4ตัวบน น้อยกว่าล่างทำไงหักหน้าลงไปหนึ่ง ใช้คู่สิบตัวล่างสิพาไปบวกกับตัวบนคู่สิบตัวล่างคู่สิบของ4คือ6 6บวก2เป็น8ต่อไปไหมคะ ไม่ต้องร้องเพลงไหม ก็ลบปกติลบ8เป็น0ต่อไป6กับ7บ้างตัวบนน้อยกว่าล่างทำไงหักหน้าลงไปหนึ่งใช้คู่สิบตัวล่างที่พาไปบวกกับตัวบนคู่สิบตัวล่างของ7คือ3 3บวก6เป็น9สุดท้าย4กับ2ตัวบนน้อยกว่าล่างไหมไม่ก็ไม่ต้องร้องเพลง4ลบ2ก็เป็น2เพราะฉะนั้นข้อนี้ต่อไป2 9 3 8 8ยากไหมคะ จะบอกให้ไทยงงคือวิธีเก่าฟังเอาไว้ตัวบนน้อยกว่าล่างหักหน้าลงไปหนึ่งใช้คู่สิบตัวล่างที่พาไปบวกกับตัวบนตัวบนน้อยกว่าล่างหักหน้าลงไปหนึ่งใช้คู่สิบตัวล่างที่พาไปบวกกับตัวบนเย้